ตอนนี้นะคะ ก็ใกล้ถึงเวลาที่เราจะได้ run through กันแล้วค่ะ
ใช่
เท้าร้อนเป็นฟืนเป็นไฟกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
เต้นกันครั้งนี้นะครับ
ดูสิ
run คิวกันแบบของจริงจะได้รู้ว่ามันขนาดไหน
ไม่มีหยุดพักเลยทีเดียวเชียว
เชียว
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 เฮ้ยออกไป
นี่ แคท วันนี้เราจะมีการ ปรากฏตัวของ 12 เทพ โอ้ย
ซันนี่เหรอ
ไม่ใช่ซันนี่เป็นเทพของอะไรนะ ยังไม่บอกไอ้ไม่ใช่ซันนี่เป็นความอะไรนะ
ซันนี่เป็นของความพัง
พังอะไรพังหน้า
ดูหลักฐาน
แล้วคอนเสิร์ตนี้จะไม่มันเลยถ้าไม่มีผม ครับสำหรับการ run through ครั้งนี้นะฮะก็จะทำให้ผมเนี่ยจะทำให้โชว์เนี่ยออกมาสุดยอดมากๆ ดูได้จากที่แบบว่าความน่าสนใจก็คือคนดูที่ล้นหลามตอนนี้ คนดูเต็มไปหมดเลยครับแหมดูดูดู
คือเขา
รู้สึกภูมิใจมากๆคือมันเพราะมีซันนี่ไงมันถึงไม่มีคนอยากดูใช่ไหม
คือดูเก้าอี้ก่อนว่ามีคนนั่งไหม
ไม่คือ
เขารู้ว่าซันนี่มาไง แค่นั้นแหละจริงๆเออ
อ๋อเหรอ
ในโชว์นี้นะครับคอนเสิร์ตพรุ่งนี้ ก็รับรองว่าเต็มที่ครับ และรับรองว่าต้องเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่
ตอนนี้นะคะพวกเราทั้ง 12 คนเนี่ยก็กำลังจะ run through จริงเป็นครั้งแรก แล้วก็พวกเราตื่นเต้นมากเพราะตอนนี้ใส่ชุดจริงด้วยที่จะแบบ ขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ ถึงแม้ว่าจะเคยขึ้น Impact มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้ตื่นเต้นกว่าแบบคูณ10ก็อยากให้ทุกคนนะคะ คอยดูว่าบรรยากาศการ run through ของเราเนี่ยจะออกมาสนุกสนานแค่ไหนค่ะ
นี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอพูดแทนคำว่ารัก
อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนคิดให้ดี
I don't want you to say I love you. I don't want you to say
ค่ะก็เมื่อกี้นะคะก็ run through เสร็จลงไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ ข้อผิดพลาดที่พวกเราเจอนะคะ ก็คือว่า จำสคริปต์ไม่ได้จำ dialogue ของตัวเองไม่ได้ แล้วก็ยืนเอ๋อกันบนเวทีกันยกใหญ่เลยทีเดียวก็พวกเราก็มาปรับเขาเรียกว่าอะไรคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะว่าใครจะยืนยังไงพูดอะไรยังไง ก็ตอนนี้เข้าขากันเรียบร้อยเอาไว้ว่า มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ก็สำหรับ run through ที่ผ่านไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกของเราแล้วก็มันก็ยังแบบมีติดติดขัดขัดๆนิดหน่อยแบบว่าวิ่งขึ้นเวทีไม่ทันบ้างอะไรบ้างยังงงหลงหลงทางไฟดงไฟดับ วันนี้ก็คงจะแก้กันอีกยาว แล้วก็คิดว่าวันพรุ่งนี้ต้องออกมาเต็มที่แน่นอนวู้